อุ้ยไส้อั่ว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาบาร์บีคิวกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่เอสพลานาดกันนะ นี่เป็นเพื่อนๆ ลูกๆหลานๆนะจ๊ะ เสื้อเหลืองนี่เป็นมิสฟิลิปปินส์นะจ๊ะ Mabuhay เออสวยมากเลยจ้า สาวฟิลิปปินส์ประชันกับนางงามประเทศไทยนะจ๊ะนี่ อ้าว มิเกล อันนี้มิสไทยแลนด์นะจ๊ะกนกรบุญมาจ้า
สวัสดีค่ะ
คนนี้มีผัวเลยนะคะนี่ไม่เป็นไรค่ะ
โสดค่ะ
นี่จ้ะน่ากินมากเลยเพื่อนๆ ทั้งไก่ทั้งหมูไส้กรอกนี่ไส้อั่วนะจ๊ะ อันนี้เป็นอุ้ยกิมจิจ้ะ เห็ดเข็มทองไส้กรอกนะจ๊ะ น่ากินมากเลยจ้ะเพื่อน
เออ น่ากินจังเลย
ๆ มากินด้วยกันจ้ะ
มีไส้กรอกอะไรก็ไม่รู้
เออเล็กนิดเดียวอยากกินไส้กรอกอังกฤษ
แต่ว่ากินไม่ได้เขามีเจ้าของแล้ว
อยากกินไส้กรอกอังกฤษ
เดี๋ยวเขาก็มาจอยกับพวกเราหรือเปล่า
น่ากินมากเลยจ้ะ
แล้วเขาจะรีบกินแล้วเขารีบไป
ใช่ไหมน่ากินนะ
อันนี้คือไส้กรอกไทย
เออไส้กรอกไทยอ่ะ
นี่หนุ่ม นี่ข้างๆนะจ๊ะหนุ่มอังกฤษสองคนจ้ะ นี่มีผักนะจ๊ะ พริกหยวกเขียวจ้ะ เอาแล้วใบไม่เอาใบนั้นมาล่ะ
นี่นะมาตุ้ยของ
ใบงาไง
สรุปเราจะกินตรงนี้เหรอ เราตักไปกินตรงนู้นดีกว่าไหมเพราะว่าจะได้กินกันได้
อืม
Spicy.
ใบเมี่ยง จ้า มากินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยจ้ะ
อาหารใช่ไหม
มาเลยจ้า